To you สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ครบรอบ 23 ปีของออฟโรดแล้วนะครับผม เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม <laughs> พอเถอะ นี่ผม 23 ปีแล้วเหรอเนี่ย ทรงผม ห้อง ผม ผมทรงใหม่ เป็นไง เฟี้ยวปะ ฮ่อ นี่นะครับผม ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วย มาไลฟ์แบบไอ้นี้นะ ผมมาไลฟ์แป๊บหนึ่ง ฟังเพลงดีกว่า ฟังเพลงนะตอบ ตอบเลยนะ ทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ จริงๆก็วันนี้ผม 23 ปีแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลย วันนี้ผมก็พึ่งว่ะได้มีโอกาสไปเก็บโปรเจกต์มานะครับผม มาเก็บโปรเจกต์จะไลฟ์แกะของขวัญไหมวันนี้ผมคงไม่ได้ไลฟ์ก็ถึงจะ ก็แล้วจะมาบอกกับทุกคนว่าอารมณ์อาจจะไม่ได้ไลฟ์แกะของขวัญนะครับผมแค่วันนี้จะมาขอบคุณจริงๆเพราะว่าเนี่ยเราก็ของมาตั้งใช่ไหมนี่ก็คือเป็น ของขวัญที่ตั้งเยอะมากๆนะครับผมนี่พี่ตาหูอ่ะ พี่ตาหู <coughs> ให้ผมด้วย <coughs> ของเยอะมากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ ส่งของขวัญมาให้อัพโหลดนะครับก็ happy มากๆวันนี้ก็อย่างที่บอกเราก็ได้มีโอกาสไปเก็บโปรเจกต์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ Empire Tower ที่ช่องนนทรี แล้วก็มีมาบุญครองนะครับแล้วก็มีร้านเมาคลีนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่จัดโปรเจกต์ดีๆให้นะครับแล้วก็ อวยพรใครที่ไม่ได้มาไม่เป็นไรนะครับผม ก็นี่สำหรับแฟนๆที่อยู่ทางบ้านนะครับผมที่อยากอวยพรวันเกิดเราก็เห็นทุกอย่างนะครับผมขอบคุณทุกอย่างจริงๆนะครับ อ๋อ จริงๆก็แหละพี่อู๋ซื้อไอ้นี้ให้มาบอกนะทุกคนพี่อู๋ซื้อนาฬิกาให้นะครับผม แกะดูไปพร้อมกันเลยผมเป็นของขวัญชิ้นแรกที่ผมแกะเลยนะเนี่ยผมยังไม่ได้แกะอะไรเลยตอนนี้เพราะว่า ของเยอะมากครับข้างหลังทั้งหมดนี้ จริงๆก็ยังสามารถส่งของขวัญมาได้ตลอดนะครับจากกับทาง A-Time 26 นะครับผม ได้จนถึงวันที่ 8 เลยนะครับ พี่อยากให้ของขวัญ เอารถด้วยแต่อยู่นิวยอร์กให้เป็นเหรียญนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณพี่เฟย่านะครับ สำหรับปลาวานให้ปลาวานใช่ เค้กสูงมากนี่ เค้กสูงมากเดี๋ยวผมไปยืนให้ดู มันดูมันเทียบไม่ได้เพราะว่าจริงๆจริงๆมันสูงกว่า จริงเค้กโอ้ย ขอบคุณสำหรับปราสาทนะครับโอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอ้ยเป็นอีกหนึ่งปีที่แบบว่าผมโตขึ้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็เราก็ได้ของขวัญเยอะมากๆจริงๆทุกคน ก็ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอบคุณพี่วอเตอร์น้ำนะครับ in NYC ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ใจคอไม่ดีรู้เปล่าขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะครับขอบคุณสำหรับ อุ้ยมีเค้กไอ้ลอยกระทงเหรอ แกะของขวัญวันไหนเอารถคงไม่ได้มาไลฟ์แกะของขวัญนะครับจริงๆเอารถก็คงแกะของขวัญวันนี้เลยเพราะว่า ถ้าเอารถไม่แกะเนี่ยเอารถจะไม่มีพื้นที่ในการเดินในห้องเลยอุ้ยขอบคุณพี่คิตตี้นะครับโอ้โห ส่งมังกรมาด้วย จะเป็นชีแสงตลอดไปขอบคุณนะครับผม มาไลฟ์แค่5 นาทีเข้าที่80ไปแล้วอุ๊ยตอนนี้อันดับที่34แล้ว โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดี 1,400 คนนะครับผม เพิ่งมาไลฟ์ครับแต่ว่าอุ้ย100,000ไลค์แล้วแป๊บเดียว ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับพี่นารักกับพี่แพนด้านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปขอบคุณทุกการมีอยู่ของทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ The Way นะครับผมแล้วก็ทุกคนที่ผ่านเข้ามานะครับขอบคุณที่ชื่นชอบนะทำให้แบบ เด็กคนนึงนะครับผมได้เติบโตแล้วก็เป็น23 ขวบแล้วว่า กดบัตรใช่ซึ่งวันนี้เป็นวันที่กดบัตรด้วยนะทุกคนเป็นไงกดบัตรกันทันไหมครับ คือมันขายโซเอาเร็วมากเลยอ่ะก็เหมือนแบบเป็นของขวัญ Happy Birthday ของผมอีกหนึ่งชิ้นใหญ่ๆเหมือนกันที่แบบ มันขายหมดเร็วมากเลยอ่ะครับ เราก็รู้สึก success มากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผม แต่ที่30แล้วจะมีซีรีส์กับพี่ตาอูไหมนะ จะบอกว่ามีผลงานคู่กันดีกว่าพูดคำนี้ดีกว่าครับมีผลงานคู่กันนะครับต้าอูออฟโรดนะครับ ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันที่คอนนะครับเฮ้ยตบมือตบมือ ศิลปินก็ต้องกดนะครับผมเราก็ต้องแย่งกันกดเหมือนกันเพราะว่าแต่ว่าผมมันไม่ได้กดให้ใครเลยเพราะว่าจริงๆอยากให้แบบน้องมาดูแต่ว่าไม่มีเวลาได้กดไง ฉันจะไปกดตอนไหน Happy Birthday ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เฮ้ยขอบคุณรถด้วย โอ้โห วันนี้คือจะดันผมขึ้นที่หนึ่งขอบคุณพี่แจยอนด้วยนะครับผมพี่วีวีพี่อาร์ตนะครับก็คือนี่จะดันผมขึ้นที่หนึ่งเลยปะเนี่ยนี่27แล้วเหรอ ผมจะมาไลฟ์แบบขอบคุณแป๊บหนึ่งจริงๆนะ โอ้ยขอบคุณพี่ณนะครับ ดีดีเดบอกวันนี้จะวันนี้จะวันนี้สาเธอ23 ขวบแล้ว งมงายมันตัวอะไรของเธอ จะได้เห็นงานแสดงอีกไหมมีครับผม Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันครับผม อยากดูแกะของจริงๆผมอยากแกะของให้ทุกคนดูเหมือนกันนะ โอ้โห พี่วอเตอร์ พี่วอเตอร์หนาวคือแบบเอาแบบสุดๆมากเลยนะครับผมขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบมากๆเลยนะครับผม มาไลฟ์วันนี้ดีแล้วมีคนรอให้ของขวัญเป็นมันนี่อยู่เยอะเลยนะขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆก็ ถ้าผมจะ stream ใช่ไหม มันคงไม่ได้นะครับผมจริงๆจะมาแป๊บเดียวดูผมไม่มีที่แม้กระทั่งแบบตั้งของอ่ะ นี่คือคอม ที่เปิดอยู่ คือผมไม่สามารถถอยเก้าอี้มาได้แล้วผมก็จะแบบจะไลฟ์แบบแป๊บเดียวชิวๆนะครับอยากให้เห็นบรรยากาศของขวัญจริงๆและก่อนจะจากไปจะมีอะไร นี่อ่ะมาดูของขวัญ ของพี่ต้าอู่กันดีกว่านะครับผม เป็นนาฬิกานะครับผม คือพี่อู๋เขาน่าจะรู้แหละว่าผมเป็นคนชอบนาฬิกามากๆเลยนะครับผม นี่อิจฉาคนได้ซาว อิจฉาคนได้ sound stick อะไรคือ sound stick อะครับ เป็นตัวอะไรของเธอ นี่ โอ้โห มันเป็นพี่อู๋เขาบอกว่านาฬิกาเนี่ยก็คือนาฬิกาแบบใส่แบบโซล่าเทคโนโลยีก็คือแบบว่า แล้วดูดิมันน่ารักมากเลยอ่ะมันมีอุ้ยขอบคุณพี่โอเตอร์น้ำนะครับมีดอกโอ้โห Happy Birthday ขอบคุณนะครับพี่กิตตี้นี่ดูแล้วมีแบบว่าสีด้วยมีสีแดงด้วย นาฬิกาน่ารักมากผมต้องไปซื้อไอ้นี้แล้วเนี่ยไอ้ตู้ที่มันใส่นาฬิกาเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปตัดข้อนะครับเพราะว่าข้อใหญ่เกินแต่ว่าสวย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  แล้วเป็นสีทุกคนดู ผมจะให้ดูนะ โคตรเท่นี่หลวมนะครับเดี๋ยวค่อยไปตัด ให้มันเข้ากัน เป็นสีแบบ สีประจำด้วย สายยาวมากใช่ครับสายแบบสวยมากเป็นสีประจำด้วยก็คือสีดำแดงนะครับผมเป็นสีที่อรสชอบแล้วก็พี่ตาอู๋ก็ชอบสีนี้ ขอบคุณพี่ตาอู๋มากๆเลยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรของเพื่อนๆด้วยนะครับ เมื่อวาน อโรสมาไลฟ์บ่อยๆนะพี่คิดถึงครับก็จะพยายามมาไลฟ์ให้บ่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแน่นเหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี Japan Expo นะครับมาเจอกันได้ที่ Central World นะครับ มาหากันเยอะๆนะครับผม วัน 1 ปี ตั้งแต่ประกวด LAZ iCON มาก็ตอนนั้นก็เริ่มมีแฟนคลับรู้จักกันมากแล้วนะครับตอนนั้นของขวัญก็อยากจะบอกว่า ก็เยอะเหมือนกันแล้วก็มีโปรเจกต์ที่มาบุญครองด้วยนะครับแล้วก็มีจัดที่ร้านเมาคี สวัสดี 1,600 คนนะครับแล้วก็285 280,000 200,000 กว่าไลค์เกือบ 300,000 แล้วนะครับผม และอันดับขึ้นมาที่18ขอบคุณพี่ริยาขอบคุณพี่ฟีย่านะครับ ขึ้นมาอันดับที่18เจ๊แปนไปทั้ง5คนมุ้ย <coughs> ก็เดี๋ยว line up ไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าประกาศไปหรือยังดูตาม line up เลยนะครับว่าไปกันยังไง ตกลง เอาขึ้นที่1เลยไหม มันจะเกินไปนะ มันจะเกินไปนะ ตัดผมแล้วน่ารักมากขอบคุณครับเพราะว่าผมมันยาวเกินไป ผมมันยาวเกินไปเราก็ต้องตัดไง มันยาวมากผมได้ไว้ผมยาวแล้วอันนี้ก็ยังยาวอยู่นะ เดี๋ยวดูได้ติดตามที่ Last One Official เลยนะครับผม นี่ผมอายุ23แล้วเหรอนี่ผมยังหน้าเด็กไหมถ้าผมบอกว่าผมอายุสัก17อ่ะจะเชื่อไหม โอ้โห พี่วอเตอร์น้ำพี่โอ้โหพี่แจมขอบคุณครับพี่ NT ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่คือเขาปาไป 32,700 คอยแล้วเนี่ย นี่คือ เขาจะดันผมขึ้นที่1จริงๆเหรอเนี่ย พูดเป็นเล่นนี่คือเดี๋ยวนะผมไลฟ์มา14นาที อยู่อันดับที่16แล้ว ผมจะมาพูดบรรยากาศในงานผมจะมาพูดขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดันขึ้นมาตรงนี้ ขอบคุณมากเลยครับจริงๆ3ขวบจริงเหรอผมแค่จะบอกผมจะมาบอกทุกคนว่า วันนี้บรรยากาศในงานนะครับผมก็ผมได้มีโอกาสไปร่วมประมูลเพื่อที่จะนำ เงินไป ทำบุญนะครับผม บอกแล้วว่านิวยอร์กอยาก support ไว้บ้างครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับผงเลยนะพี่เจนเอ็มขอบคุณพี่น้ำนะครับขอบคุณพี่นิวนะครับ ก็ บรรยากาศในงานก็จะมีแบบการประมูลนะครับเพื่อนำเงินส่วนนี้ไปทำบุญให้กับ เด็กนะครับผมแล้วก็ผู้พิการนะครับ ก็เนี่ยแหละเป็นการทำบุญด้วยร่วมกันนะครับวันนี้เอารถก็ได้มีโอกาสนำของไปร่วมให้ประมูลด้วยนะครับจริงๆมันก็เป็นเสื้อบอลสีเขียวนะครับผมเนี่ยถ้าใครเอาคลิปนี้ไปตัดก็ ปริ้งนะครับผมเดี๋ยวผมดีดนิ้ว5 4 3 2ปิ้งนะครับเป็นเสื้อบอลสีเขียวนะครับผมที่เป็นสีเขียวเหนียวซับนะครับผมรู้สึกว่าความหมายนี้มันดีเป็นความหมายที่ เขาเรียกอะไรอะแฟนคลับร่วมกันตั้งแล้วก็เป็นเสื้อที่ผมใส่กันบ่อยมากๆ เป็นเสื้อที่ผมใส่ตอน stream เกมบ่อยมากเป็นเสื้อสีเขียวอะมันไม่มีที่ผมแล้วนะเพราะว่าวันนี้ได้ทำการประมูลไปแล้วนะครับผม เสื้อบอลนั่นแหละเป็นแนวเสื้อบอล ให้ทายว่าผมเริ่มต้นประมูลที่กี่บาท ให้ทายว่าผมเริ่มต้นประมูลเสื้อตัวนี้ที่กี่บาท เขารู้99อุ้ย 15,000เลยเหรอ500ไหมโอ้โหเฉลยนะครับก็คือ99บาทนะครับผมเริ่มต้นที่99บาทเพราะว่าเราอยากให้เป็นเลข9เพราะว่าเสื้อตรงนั้นก็เป็นเสื้อเบอร์9ก็เป็นเสื้อที่ผมรักมากๆคือตอนแรกผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปประมูลดีนะครับเพราะว่า เราก็ค่อนข้างที่จะรักของมากๆเลยแต่ว่าเสื้อตัวนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นเสื้อนำโชค ไม่รู้ว่าเสื้อนำโชคแต่ผมชอบเสื้อตัวนี้มากๆแล้วก็เป็นเสื้อที่ผมใส่ stream บ่อย แล้วผมรู้สึกว่ามันมีความหมายดีเพราะว่ามันมีที่มาที่ไป มีที่มาที่ไปแบบสีเขียวเหนียวซับใช่ไหม ก็เลยอยากจะให้ตรงนี้ผมรู้สึกว่าปีนี้แบบเป็นสีอื่นและเป็นสีอื่นบ้างนะครับผมเพราะว่าสีเขียวเราใส่บ่อยแล้วก็เลยอยากเอาเนี่ยเป็นโชคให้กับคนที่ได้ไปนะครับซึ่งผมก็บิดนะครับครั้งละ100บาทซึ่งเสื้อตัวนี้ไปจบที่ 9,599 บาทนะครับผม จบที่ 9,599 บาท ซึ่งเงินทั้งหมดนะครับผมก็จะนำไปบริจาคให้กับเด็กกำพร้าเอ้ยไม่ใช่เด็กกำพร้า น่าใช่แหละเด็กกำพร้าและผู้พิการนะครับผม คือไปจบที่ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ 9,599 บาทมันมีมูลค่าทางจิตใจเอาจริงเสื้อตัวนี้มันก็มีมูลค่าทางจิตใจแหละเพราะว่าเราใส่ตั้งแต่เราอายุแบบม.5 ม.6 อ่ะ อนุโมทนาให้กับทุกๆคนวันนี้ผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับผมก็ขอให้ผลบุญนะครับผมส่วนบุญส่วนกุศลตรงนี้นะครับผมที่เราได้ทำด้วยกันนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีแต่รอยยิ้มนะครับผมแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ success ทุกอย่างนะครับผมมีคนรอบข้างที่ดีนะครับผมมา อนุโมทนาบุญกับทุกคนร่วมบุญครั้งนี้ด้วยกันนะครับผมสาธุบุญนะครับ โอ้ยขอบคุณนะครับพี่คิตตี้นะครับผม โอ้โห เขาก็ สุดยอดนะครับผมสองคน ทุกคนเลยอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญให้ไดมอนด์ผมวันนี้ก็คือ สุดๆ เธอเป็นเหมือนโลกทั้งใบ happy แล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเป็นอีกปีหนึ่งที่เราเติบโตขึ้นจริงๆแล้วก็เราเห็นถึง ต่อให้เราจะเติบโตแต่ทุกคนก็ยังอบอุ่นแล้วก็น่ารักเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยแล้วก็ น่ารักจริงๆ อย่างที่บอกนะครับผมเรามีคอนเสิร์ต One Last One Goodbye Party นะครับผมในวันที่ 11 มีนานะครับผมมีเปิดด้วยกัน2รอบนะครับผม ก็จะมี2รอบก็คือรอบบ่าย2กับรอบ1ทุ่มนะครับผม เดี๋ยวเราอัปเดตจากทาง Last One Official ซึ่งตอนนี้บัตรเนี่ยขายหมดแล้ว หมดเกลี้ยงแบบเร็วเวอร์ เอามาดูกันนะครับว่าเดี๋ยวรอทาง Official ประกาศนะครับว่าจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับแต่จริงๆก็ขอบคุณทุกคนที่ support จริงๆนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะครับ พี่อู๋ก็ได้บอกเมื่อวานไปด้วยนะครับ Last One ก็คงบอกว่า ต่อให้ไม่ว่าสัญญาทางสัญญามันอาจจะหมดไปแล้ว แต่ว่ารับงานได้เรื่อยๆนะครับ Last One รับงานได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะจ้างได้อยากจะบอกลูกค้าทุกคนหรือว่าใครที่ยังดูในไลฟ์นี้แล้วก็อยากจ้าง Last One ไปอยากให้เห็นพวกเรา5คนอยู่ด้วยกันบ่อยๆจ้างพวกเราไปทำงานด้วยกันได้มันอาจจะไม่ได้มีแบบผลงานออกมาใหม่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่า พวกเรา5คนอยู่ด้วยกันก็ยังเป็น Last One อยู่นะครับ พวกเราอยู่ด้วยกัน5คนก็ยังเป็น last one อยู่ เนี่ยเจอต้าอู่ออฟโรดไดมอนด์เป็นต่อเจลเลอร์นะครับผมอยู่ด้วยกัน ทุกคนก็คงแบบเอ้ยนี่มัน last one นี่นานี่มัน last one ใช่ไหม ชื่อนี้ก็ยังอยู่กับพวกเรา ทุกคนไปตลอดไปนะครับผม last one forever นะครับผม This is love ต้องจูบไปนานแค่ไหนกัน จะถ่ายทอดให้เธอได้รู้ว่ารักครั้งเดียวฉันคือรักตลอดไป Last one นะครับผม โซเอาแล้ว Happy Birthday อ่ะก็ สี่ทุ่ม 6 นาทีโอเค เดี๋ยวผมจบเพลงนี้เดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับผม มาคุยกันแบบแป๊บเดียว20กว่านาทีนะครับผมก็จบเพลงนี้ก็น่าจะ25นาทีพอดีนะครับมาคุยกันแบบนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันที่ Japan Expo นะครับผมเซ็นทรัลเวิลด์นะครับไปเจอกันได้พรุ่งนี้ก็อยากให้ทุกคนไปนะครับผม อยากให้มี streaming ticket ด้วยอันนี้เห็นด้วยครับผม เห็นด้วยเลยครับ เห็นด้วยมากๆแต่ว่าเดี๋ยวรอทาง Official ประกาศนะครับผม ก็จริงๆเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แฟนคลับ Last One ที่อยู่ต่างจังหวัดก็เยอะมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวนั่นแหละ รอประกาศหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่พอแล้วก็อยู่ต่างประเทศก็เยอะนะครับ โอ้ยขอบโอ้โหขอบคุณพี่คิตตี้นะครับผมบาร์เซตเกมมิ่ง อีกแล้ว นี่ติดเพลงนี้เพราะว่ากดบัตรเลยจริงๆ ความรักของเรา เธอไม่เคยรู้สึกมีแต่ฉันคนเดียวที่คิดไปเอง ใช่ครับผมแล้วก็จริงๆ บัตรที่ปล่อยอยากให้ทุกคนระวังเรื่องการแบบปล่อยบัตรซื้อบัตรต่อนะครับผมเพราะว่าจริงๆอาจแบบ เป็นห่วงนะครับจริงๆไม่อยากให้ทุกคนโดนมิจฉาชีพอะมาหลอกนะครับก็อยากให้ทุกคน enjoy กับคอนเสิร์ต last one ด้วยแบบ ความคุ้มค่าแล้วก็ไม่ได้โดนนี้ก็คืออยาก ให้ทุกคนระวังตรงนี้กันด้วยแล้วก็ใครที่ ขายบัตรต่อหรือว่าใครที่แบบไม่ว่างไปดูจริงๆหรือว่าอยากส่งต่อให้คนอื่นไปดู แบบขอราคาเป็นมิตรนะครับจริงๆเพราะว่า ถ้าคุณไม่ว่างแล้วจริงๆก็จริงๆผมไม่สามารถไปบังคับเขาได้แต่ว่าด้วยความแบบอยากมาแบบพูด เป็นอีกหนึ่ง ถ้ารถมีบัตรแล้วก็รถไม่ได้ไปจริงๆรถอยากไปมากๆแต่ว่าตัวเองแบบไม่ได้ไปจริงๆหรือติดธุระสำคัญในวันนั้นจริงๆแต่ตัวเองกดบัตรทันก็ถ้าปล่อยต่อก็ขอราคาที่เข้าถึงง่าย เขาแบบมิตรจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่มิตรอย่างนั้นอย่างนู้นอ่ะ ขอ Y2K ก่อนนอน ก็เดี๋ยวสำหรับเพลง Oh my goodness นะครับผมโอ้คุณพระนะครับก็ได้ฟังกันไปแล้วนะครับเมื่อวานทางวันสนั่นจอนะครับผมก็เป็นเวทีแรกนะครับกับเรา last one 5 คนได้ร้องเพลงประกอบละครนะครับผมกับพระนคร 2410 นะครับผมก็เป็นละครพีเรียดที่เป็นของทางช่องวันนะครับผมก็ last one ก็เป็นเพลงแรกก็ตื่นเต้นมากๆนะครับผมก็ฟังแล้วถ้าชื่นชอบก็รอเร็วๆนี้นะครับผมมี MV ให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอนนะครับผม จะมาดูกันว่า last one กับเพลงนี้ MV มันจะน่ารักแล้วก็ทาเลนต์ขนาดไหนนะครับผม อุ้ยคุณพระคุณพระใจผมมันโดนตกไปหมดแล้ว จะเก็บทรงก็คงไม่ทันแล้วอีกไม่นานก็คงจะไม่แคล้ว อุ้ยคุณพระคุณพระใจผมมันโดนตกไปหมดแล้วไม่ต้องมีแม่สื่อมาคอยชักใจผมก็รักแต่คุณชาเอิงเอิงเอิงเอยชาเอิงเอิงเอิงเอยชาเอิงเอิงเอิงเอยนี่น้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 อยชาเอิงเอิงเอิงเอยแย่ชาเอิงเอิงเอิงเอยชาเอิงเอิงเอิงเอยใจผมก็รักแต่คุณ นะครับ ไปเดี๋ยวรอฟังกันได้เลยนะโอเคจบเพลงนี้แล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่โอ้โห ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกขอบคุณทางคนทางไกลแล้วกันนะครับผมแฟนคลับทางไกลนะครับแล้วก็คนดูทุกคนที่เข้ามาในนี้แล้วก็อวยพร Happy Birthday ของผมนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกของขวัญแล้วก็กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆ ก็ขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วเพื่อขอตัวไปแกะของขวัญก็อยากจะบอกทุกคนในนี้ว่าผมอาจจะไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้มาไลฟ์แกะของขวัญนะครับผม เพราะว่าถ้าไลฟ์แกะของขวัญด้วยจำนวนที่มันเยอะมากๆจริงๆอาจจะ มันใช้เวลามากๆแล้วช่วงนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆเลยนะครับเพราะว่าขอเคลียร์นะถ้าผมเก็บไว้เวลาว่างแล้วแบบมา stream หรือว่าไลฟ์แกะของขวัญน่ะผมคงไม่มีทางเดินในห้องแน่นอนนะ จริงๆก็อยากมาไลฟ์แกะของขวัญให้ทุกคนดูเหมือนกันนะครับ ใช่พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อเดี๋ยวผมจะเคลียร์เท่าที่ไหวก่อนครับจะเคลียร์เท่าที่มันไหวก่อนเพราะว่า โอเคนั่นแหละอย่างที่บอกไปเดี๋ยวมันไม่มีทางเดินเนาะ ไว้เจอกันใหม่ขอบคุณมากๆเลยนะครับติด top 15วันนี้ก็คือแบบมาไกลมากๆแล้วก็ขอบคุณ 600,000 กว่าไลค์ 650,000 เกือบ 50,000 อ่ะแล้วก็คนดูอีก 1,300 คนแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ วันนี้คือทำสถิติมากๆก็คือเป็นวันแรก ที่ผมได้ 100,000 diamond ขอบคุณอะแบบ number one number one โดนัทยังมีโดนัทโดนัท ต้องแบบพี่อูโดนัทยังมีรู้แต่เมื่อไรอยู่จะมีใจตึก มีใครเราไม่มีเรามา มาสิมาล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 า Good night นะครับผม ขอบคุณนะครับพี่โบพามขอบคุณนะครับบ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปแกะของขวัญแล้ว See you tomorrow ขอบคุณพี่ต่อต่อครับ